เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมมีการลงนามความร่วมมือของ 2 หน่วยงานด้วยกันนะครับนั่นก็คือทางสขค แล้วก็ทางกสทชครับเพื่อให้การกำกับดูแลการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม รวมถึงกิจการอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะได้มีการแข่งขันกันอย่างเสรีและเป็นธรรมครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าหรือสขค จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการกำกับดูแลการแข่งขันในธุรกิจเกี่ยวกับกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม โดยนายสมศักดิ์เกียรติชัยลักษณ์เลขาธิการคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า กับนายไตรรัตน์วิริยะสิริกุล รองเลขาธิการ รักษาการเลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช โดยมีศาสตราจารย์สกลวรัญญูวัฒนา ประธานกรรมการการแข่งขันทางการค้า และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธวัชชัย จิตพานันท์กรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม ร่วมเป็นสักขีพยาน ซึ่งสขค และกสทช จะร่วมมือและสนับสนุนการดำเนินงาน ด้านการกำกับดูแลการแข่งขัน ในธุรกิจเกี่ยวกับกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม รวมถึงกิจการอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ธุรกิจเฉพาะที่อยู่ในการกำกับดูแลของกสทช โดยตรง มีการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรม สำหรับข้อตกลงนะครับมีสาระสำคัญเพื่อสนับสนุนความร่วมมือในการกำกับดูแลการแข่งขันทางการค้า ในธุรกิจระหว่างสขค กับสำนักงานกสทช เพื่อให้การกำกับดูแลการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม รวมถึงกิจการอื่นที่เกี่ยวข้อง ให้มีการแข่งขันกันอย่างเสรีและเป็นธรรม เป็นไปโดยมีประสิทธิภาพและคล่องตัว ทันต่อพัฒนาการของรูปแบบและพฤติกรรมของการประกอบธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และเพื่อขับเคลื่อนการศึกษาและเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจ ภายใต้กฎหมายการแข่งขันทางการค้า สู่บุคลากรของทั้งสองหน่วยงาน และผู้ประกอบธุรกิจในธุรกิจที่เกี่ยวกับกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม รวมถึงกิจการอื่นที่เกี่ยวข้องให้เกิดประโยชน์สูงสุด เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของท่านประธานกรรมการการแข่งขันทางการค้า ท่านพูดถึงงานนี้กันครับ
การแข่งขันการค้า และสำนักงานกสทช ได้มาทำความตกลงร่วมมือกันในทางวิชาการนะครับ วัตถุประสงค์หลักของการทำข้อตกลงร่วมกันในวันนี้นั้นนี่ก็มีอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องสำคัญก็คือเป็นการทำข้อตกลงร่วมกันในการประสานเชิงนโยบายในเรื่องของการกำกับการดูแลการทำธุรกิจธุรกรรมที่ทางกสทช เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของกิจกรรมโทรทัศน์กิจกรรมกระจายเสียงและที่สำคัญอย่างยิ่งคือกิจกรรมโทรคมนาคม ซึ่งวันนี้เองนั้นเนี่ยจะเกี่ยวข้องหลักๆ ก็คือในเรื่องของการทำธุรกิจในเชิงดิจิทัล โดยการทำความร่วมมือในครั้งนี้นั้นเนี่ยเราก็จะประสานกันทั้งองค์ความรู้ที่มีอยู่ภายในสำนักงานทั้งสองแห่ง รวมทั้งการนำความรู้จากต่างประเทศที่เราได้เห็นอยู่ไม่ว่าจากทาง ยุโรปทางออสเตรเลียและอเมริกา เมื่อเผยแพร่สร้างความเข้าใจในเรื่องของแนวทางวิธีการกำกับที่ดี การออกกฎกติกา ทั้งในเรื่องของการทำแนวทางปฏิบัติ และเรื่องของการควบคุมดูแลมิให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบในการทำธุรกิจสมัยใหม่เหล่านี้ครับผม